ไว้ใน Google Drive นะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นไฟล์นี้นะครับ ทุกคนสามารถโหลดได้เลย ใครมีปัญหาโหลดอะไรไม่ได้ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อ่ะ พอเราโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ เรากลับมาใส่อันนี้ได้เลย ใส่โฟลเดอร์ที่เราจะติดตั้ง Windows ครับ อย่างเช่น เราจะติดตั้งในแฟลชไดรฟ์ใช่ไหม เรา เราทำตัวบูตในแฟลชไดรฟ์ปุ๊บ เราก็มาวางทับ เนี่ยครับ เราก็ไฟล์อันนี้มาทางอันเลย เรามาวางทับในนี้เลยครับ หน้าแรกเลยปุ๊บ ทับทั้งหมดเลย อ่ะ อาจจะรอนิดนึงนะครับ ก็จะช้านิดนึงเนาะ ไฟล์มันประมาณ สี่ร้อย กว่าเมกนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่โหลดไม่ได้เนี่ย ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวผมจะได้ช่วยดูให้ รับรองนะครับ วิธีนี้สามารถติดทำให้โน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆติดตั้งได้ทุกเครื่องเลย คอมของผมเนี่ยเป็น Core ไอ ห้า Gen สาม นะครับ ยังสามารถติดได้ติดตั้งได้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ เนี่ยเป็นคลิปแรกของผมเลย อ่ะหลังจากเราครอบเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถถอดแฟลชไดรฟ์อ่ะ ไปบูต ไปให้ที่เครื่องอ่ะบูตลงที่แฟลชไดรฟ์ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะทำได้อยู่เนาะ อ่ะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ